การติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา โรงเรียนชุมชนแหลมงอบ นิเทศอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ชื่อสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนแหลมงอบ นิเทศอุปถัมภ์ ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาแหลมงอบ ชื่อผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวกิ่งแก้วบริรักษ์สุภกร ที่ตั้งสถานศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกศูนย์ทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด รหัสไปรษณีย์ สองสามหนึ่งสองศูนย์ ข้อมูลบุคลากรประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวนหนึ่งคน ครูปฐมวัยจำนวนสามคน ครูประถมศึกษาจำนวนหกคน บุคลากรอื่นๆจำนวนสี่คน ประกอบด้วย ลูกจ้างชั่วคราวตามงบประมาณ นักการภารโรงจำนวนหนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวนหนึ่งคน ครูอัตราจ้างจำนวนหนึ่งคน ครูจิตอาสาจำนวนหนึ่งคน อัตราครูในโรงเรียนตามจอสิบแปด จำนวนเก้าอัตรา ขาดเกณฑ์จำนวนหนึ่งอัตรา ระดับชั้นที่เปิดสอน ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนห้องประกอบด้วย ห้องเรียนปฐมวัยจำนวนสามห้อง ห้องเรียนประถมศึกษาจำนวนหกห้อง ห้องประกอบการอื่นๆจำนวนหกห้องสองหลัง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งห้อง ห้องคอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งห้อง ห้องสมุดจำนวนหนึ่งหลัง ห้องดนตรีจำนวนหนึ่งห้อง ห้องปฐมพยาบาลจำนวนหนึ่งห้อง ห้องสำนักงานจำนวนหนึ่งห้อง โรงอาหารจำนวนหนึ่งหลัง อาคารฝึกงานเดิม ห้องประชุมจำนวนหนึ่งห้อง จำนวนเด็กและผู้เรียนจำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน ประกอบด้วย เด็กปฐมวัยจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน ผู้เรียนประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน อัตราส่วนครูต่อเด็กหรือผู้เรียน ประกอบด้วย การศึกษาปฐมวัย ครูหนึ่งต่อเด็ก สิบเก้า คน ระดับประถมศึกษา ครูหนึ่งต่อผู้เรียน สามสิบ คน อัตราส่วนห้องเรียนต่อเด็กหรือผู้เรียนประกอบด้วย การศึกษาปฐมวัย หนึ่งห้องเรียนต่อเด็กจำนวน สิบเก้า คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งห้องเรียนต่อผู้เรียน ยี่สิบ คน ขนาดสถานศึกษา ขนาดกลาง
นโยบายนางสาวกิ่งแก้วบริรักษ์สุภกร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ทุ่มเทพัฒนาด้วยหัวใจ ใส่ใจผู้เรียนเป็นรายบุคคล
ตอนที่สอง ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริหารงานวิชาการ ส่งเสริม สนับสนุน ให้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือบูรณาการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พัฒนากรอบหลักสูตรท้องถิ่น สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น เชื่อมโยงกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษา ตามบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกที่เน้นเด็กและผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาและใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาที่หลากหลาย ในการจัดประสบการณ์และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย และนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา วิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน หรือใช้งานวิจัย เป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมและพัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ยุวกาชาด แนะแนว ชุมนุม ชมรม และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ การให้บริการด้านวิชาการ การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการ การส่งเสริมและการสนับสนุนงานวิชาการแก่บุคคล หน่วยงานอื่น สนับสนุนให้เครือข่ายบุคคล องค์กร หน่วยงานต่างๆ ภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ตลอดจนการสร้างแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จุดเด่นสพทและสพปรตราด ส่งเสริมการอ่าน เขียน สื่อสาร คิดคำนวณเป็นตามช่วงวัย ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ พัฒนาทักษะดิจิทัล และภาษาต่างประเทศ พัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา สรุปผลการปฏิบัติรายด้านการบริหารงานวิชาการ จำนวน สิบสี่ ข้อ โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ได้ปฏิบัติตามจำนวน สิบสี่ ข้อ ด้านการบริหารทั่วไป จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศเชื่อมโยงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ทำการประชาสัมพันธ์ สื่อสารและเผยแพร่ ข้อมูลสารสนเทศต่อสาธารณะอย่างต่อเนื่อง จัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก ให้มีความมั่นคง ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย จัดทำแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม มีการประเมินความเสี่ยงและมาตรการป้องกันความเสี่ยงด้านอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมตามบริบทของสถานศึกษา จัดการโภชนาการที่ดี น้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาด สถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องพยาบาล ยาเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ที่จำเป็น มีการวางระบบควบคุมภายในที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และตรงตามภารกิจของหน่วยงาน มีการเฝ้าระวัง พิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือระยะแรกแก่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง มีกระบวนการส่งต่อ เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งต่อกรณีมีความจำเป็น มีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาร่วมกันต่อเนื่องอย่างน้อย สองถึงสาม ปี มีการวางแผนการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อสะท้อนความรับผิดชอบต่อคุณภาพและสวัสดิภาพของเด็กและผู้เรียน ครอบคลุมทั้ง หก หลักได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่า จุดเด่นสวทและสพปตราดจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนรูปแบบ Learn to Earn หรือ Soft Power การดำเนินการติดตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Zero Dropout มีมาตรการรักษาความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษา หรือตามนโยบายที่ต้นสังกัดกำหนดที่ตรวจสอบได้ สรุปผลการปฏิบัติรายด้าน การบริหารทั่วไปจำนวน สิบสาม ข้อ โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ได้ปฏิบัติตามครบทั้ง สิบสาม ข้อ ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และกำหนดเป้าหมาย ทิศทางในการวางแผนพัฒนาสถานศึกษาของผู้เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี จะทำแผนปฏิบัติการประจำปี และมีแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ห้า ปี วางแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณเป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี บริหารงานการเงินและบัญชีถูกต้องตามระเบียบกฎหมายและหลักธรรมาภิบาล จัดทำหลักฐานการเงินการบัญชีถูกต้อง และมีการรายงานที่เป็นปัจจุบัน จัดทำบัญชี เงินคงเหลือประจำวัน ทะเบียนคุมเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณทุกประเภท ที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการรับจ่าย และเก็บรักษาเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ จัดทำงบการเงิน ทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน และรายงานการใช้ใบเสร็จรับเงินต่อต้นสังกัด มีการควบคุมและตรวจสอบการใช้เงิน และประเมินผลการใช้เงินตามแผนการใช้จ่าย จัดซื้อจัดจ้าง เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ จัดทำบัญชีวัสดุ ทะเบียนครุภัณฑ์ การจำหน่าย การบำรุงรักษาและตรวจสอบพัสดุประจำปี นำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนางาน สรุปผลการปฏิบัติรายด้าน การบริหารงานงบประมาณ จำนวน สิบสอง ข้อ โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ได้ดำเนินการครบจำนวน สิบสอง ข้อ ด้านการบริหารงานบุคคล จัดทำข้อมูลสารสนเทศ อัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบาย สภาพปัญหา และความต้องการของสถานศึกษา จัดทำแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบาย สภาพปัญหา และความต้องการของสถานศึกษา เสนอข้อมูลเพื่อการสรรหา บรรจุ แต่งตั้ง ย้าย โอน รวมทั้งการออกจากราชการของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ถูกต้องตามระเบียบ โปร่งใสและตรวจสอบได้ จัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การยกย่องเชิดชูเกียรติ และการสร้างขวัญกำลังใจ จากกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรม มาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนเงินเดือน ค่าตอบแทน ค่าจ้าง เป็นไปตามหลักคุณธรรม นิติธรรม รับผิดชอบโปร่งใส ตรวจสอบได้ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นไปตามมาตรฐานตำแหน่งและระดับปฏิบัติที่คาดหวังแต่ละวิทยาฐานะ ผลการปฏิบัติรายด้านการบริหารงานบุคคล จำนวน เจ็ด ข้อ โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ได้ดำเนินการครบจำนวน เจ็ด ข้อ
ตอนที่ สาม ผลงานดีเด่น และแบบอย่างที่ดี Best Practice ของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์
ผลงานดีเด่นของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ นางสาวกิ่งแก้วบริรักษ์สุปกรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายพิสิทธิ์จันหอม ครู ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ ได้รับรางวัลกิตติบัตรดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ นางสาวกิ่งแก้วบริรักษ์สุปกรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสายฟ้ารุ่งเรืองสิงห์ชาลี ครู ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับสอง ระดับประถมศึกษา การประกวดสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น สร้างการรับรู้ สร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด ภายใต้หัวข้อเด็กตราดเรียนดีมีความสุข ห่างไกลยาเสพติด ชีวิตสร้างสรรค์ วันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตที่การศึกษาประถมศึกษาตราด
นวัตกรรมการพัฒนาพฤติกรรมทางคุณธรรมจริยธรรม สาม เอ็ม โมเดล ของนักเรียนให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์ภายใต้แหลมงอบโมเดล นวัตกรรมการพัฒนาพฤติกรรมทางคุณธรรมจริยธรรม สาม เอ็ม โมเดล ของนักเรียนให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนชุมชนแหลมงอบนิเทศอุปถัมภ์มาจากรูปแบบการบริหารสถานศึกษาแหลมงอบโมเดล ซึ่งได้นำสอนตัว M จากแหลมงอบมาสร้างรูปแบบ สาม เอ็ม โมเดล มีรายละเอียดดังนี้